ไปที่ชอบที่ชอบนะ ที่มีตั้งเยอะแยะ มาปล่อยอะไรตรงนี้
สาธุ ขอให้บุญกุศลครั้งนี้ ช่วยหนุนนำให้อวิชานคนนี้มีแต่คนเห็นอกเห็นใจเป็นที่รักใคร่ของทุกๆคน โดยเฉพาะ คนที่ได้ปล่อยปลาด้วยกันในวันนี้ ขอให้เขาช่วยปล่อยใจมารักมาชอบอวิชานคนนี้ด้วยเถิดสาธุเพียง พี่ดีใจนะจ๊ะ ที่วันนี้นะ พี่ได้มาทำบุญร่วมขันกับน้องอัมพา
เพอเจอร์ แล้วไม่ต้องตามมา
น้องอัมพาระวัง
พี่วิชาญจูบกับพี่อัมพา
ไอ้บ้า
พี่อัมพากับพี่วิชาญเป็นแฟนกันเหรอจ๊ะ
เปล่าจ้ะ
แล้วทำไมพี่สองคนจูบกันน่ะ
ไม่ได้จูบ
แต่เมื่อกี้หนูสองคนเห็นพี่ทำแบบนี้กันนะ
พี่จะไม่อธิบายอะไรเลยเหรอเด็กเข้าใจผิดกันใหญ่แล้วเนี่ย
จะให้พี่อธิบายอะไร ติ๊งกับท้องก็ พูดจริงนี่นา
แต่มันเป็นอุบัติเหตุนะใครจะอยากจูบกับพี่ ยิ้มอะไร
พี่ชอบน้องอัมพาตอนแก้มแดง น่ารักดี
มันใช่เวลาจะมาชมไหม
ติ๊งต๊อง
จ๋า
เมื่อกี้ที่เองสองคน เห็นพี่จูบกับพี่อัมพา
โอ๊ย อะไรพี่ไปพูดแบบนั้นทำไมนี่เดี๋ยวเด็กก็เข้าใจผิดกันใหญ่อะ
พี่ยังพูดไม่จบเลย
จะพูดอะไรก็รีบพูดและอย่าพูดให้คนอื่นเข้าใจผิดนะ ไม่งั้นโดนแน่
ติ๊งต๊อง เมื่อกี้ที่เองสองคนเห็นพี่อัมพา กันน่ะ อย่าไปบอกใครนะ เข้าใจเปล่า มีใครอยากจะกินไอติมไหมนะ อ่ะ เดี๋ยว ต้องทำยังไงก่อน
หนูจำไม่เห็นได้เลยว่าพี่วิชาญจูบกับพี่อัมพา
หนูก็ไม่เห็นว่าพี่อะจูบกับพี่อัมพา
ดีมาก
ขอบคุณจ้า
กินไหมจ๊ะน้องอำภา
อยากจะรักก็ยอมกันหน่อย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 ได้ยอมกันหน่อยได้ไหมเธออยากจะรัก